สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Armored Core 6 กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บ Loghunt ในเกมนี้กันนะครับ ซึ่งเรามาเข้าคำถามแรกก่อนเลยก็คือ Loghunt เนี่ยคืออะไรนะครับ Loghunt เนี่ยเป็นเหมือนกับการ ล่าค่าหัวหรือว่าเก็บข้อมูลของศัตรูต่างๆ ที่อยู่ตามฉากนะครับ ซึ่ง การที่เราจะรู้ว่าฉากไหนมีให้เราเก็บ Loghunt หรือไม่มีเนี่ยให้เราดูจาก mission ตรงนี้นะครับ มันจะมีไอคอน ตรงนี้อยู่ครับ ซึ่งไอคอนตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าด่านนี้มี Loghunt ให้เราเก็บนะครับ ซึ่งศัตรูที่มี Loghunt ให้เก็บเนี่ย ส่วนใหญ่จะซ่อนอยู่ตาม ส่วนต่างๆของฉากนะครับ หรือบางตัวก็สามารถหาตามเนื้อเรื่องหลักเลยนะครับ ซึ่งตัวที่สามารถเก็บ Loghunt ได้จะมีไอคอนขึ้นอยู่ข้างๆของมันแบบประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีหาเก็บ Battle Log เนี่ย ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ว่าไปหาเก็บที่ไหนนะเพราะว่าด่านมันเยอะมากนะครับ ผมอธิบายในคลิปเดียวไม่หมดนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมลองไปหาดูกันเองนะครับ ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆก็ลองค้นชื่อด่านนั้นไปใน YouTube ดูนะครับ ก็อาจจะมีคลิปของคนอื่นอยู่นะครับ เพราะว่าด่านมันเยอะมากนะครับ ผมทำไม่ไหว ซึ่งเมื่อเราเก็บไปครบตามจำนวนต่างๆของที่มันต้องการเนี่ย มันก็จะปลดล็อกพวก อาวุธของอุปกรณ์ใหม่ๆมาให้เราใช้นะครับ ซึ่งสำหรับ Loghunt เนี่ยจะมีทั้งหมด 15 เลเวลนะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยคือ ส่วนแขนของ MIND Alpha นะครับ จะได้จากตอนเก็บ Loghunt ครบเลเวล 1 ส่วนชิ้นที่ 2 เนี่ยคือ Detonating Bazooka กระบอกนี้นะครับ ส่วนเลเวล 3 เนี่ยเราจะได้เป็นขา เซต MIND Alpha ชิ้นนี้มานะครับ เลเวล 4 เราจะได้เป็น missile กระบอกนี้มานะครับ ส่วนเลเวล 5 จะเป็นชิ้นส่วนตัว ของ MIND Alpha ส่วนเลเวล 6 เนี่ยเราจะได้เป็น Plasma Thrower นะครับ ส่วนเลเวล 7 เราจะได้เป็นขา Reverse Joint ของ MIND Alpha เซต MIND Alpha มา ส่วนเลเวล 8 เราจะได้เป็น Generator ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเอฟเฟกของ Generator ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะ ส่วน เลเวล 9 เนี่ย เราจะได้มาเป็นอุปกรณ์นะครับ ติดไหล่เป็น Laser Orbit ส่วนเลเวล10เนี่ยเราจะได้เป็นหัวของ MIND ALPHA หัวนี้มานะครับ ส่วนเลเวล11 เราจะได้เป็นFCS ชิ้นนี้มา ส่วนเลเวล12 เนี่ยเราจะได้ปืน Multi Energy Rifle กระบอกนี้มา มีโหมดการยิงหลายแบบนะครับ ส่วนเลเวล13เนี่ยเราจะได้เป็น Booster ชิ้นนี้มา ส่วนเลเวล14 เราจะได้เป็น หัว part นี้นะครับ ส่วนเลเวล15 เราจะได้เป็นเจ้าดาบพลังงานคอลอ เล่มนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ